แม่งส้นตีนชิบหายเลย คุณยังจะหาเรื่องกลับไปคุยกับมันอีกเหรอ คุณเห็นคนไทยเป็นยังไงวะ ไม่ว่าจะกองทัพไหนก็แล้วแต่นะถ้าแม่งเปิดปากออกมาบอก เรามีความพร้อมที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กูบอกเลยมึงเป็นทหารขายชาติเพิ่งจะโผล่หัวมา คุณมาเน็ตเพิ่งจะโผล่หัวมาแล้วมาบอกว่า จะรบกันไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะรบไปเพื่อเพื่อความบันเทิงมึงไอ้เหี้ย จริงไหมครับมึงมาถามคนไทยว่ารบกันไปเพื่ออะไรก็เพื่อความบันเทิงไง กูเห็นเขมรตายแล้วกูมีความสุขเหมือนกูได้ขึ้นสวรรค์นะยังไงก็ไม่รู้นะ จริงๆนะกูเห็นเขมรตายเนี่ยกูมีความสุขเห็นเขมรอดอยากปากแห้งเห็นคนเขมรนั่งเกาะประตูรั้วแล้วมองมาฝั่งไทยด้วยน้ำตาด้วยหน้าใบหน้าเศร้าสร้อยนะกูรู้สึกเหมือนก็กูถูกหวยอ่ะ กูมีความรู้สึกอย่างนั้นเลย แล้ววันนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็เหมือนกัน ไปให้เขากูจำเสียงได้เลยพี่เล็ก วาสนานานุ่วมถามเรื่องเรื่องปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรนี่จริงท่านผู้บัญชาการสูงสุดบอกตอนนี้ยังยังไม่มีไม่ไม่พูดคุยทั้งนั้น รอดูพฤติการก่อนว่าพฤติกรรมพฤติการเขมรจะเป็นยังไงเชื่อถือได้หรือไม่ผมอยากจะฝากบอกผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับ ผมอยากจะฝากบอกถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็สมชว่านี่ทุกวันนี้พวกคุณยังไม่เห็นกันอีกเหรอ พวกคุณยังไม่เห็นเขมรทำกับเราอย่างนี้เหรอจะดูไหม ที่มันด่าสมเด็จพระเทพ จะดูไหมที่มันเอาตีนเหยียบแบงค์ที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของเจ้าเหนือหัวเรารัชกาลที่สิบจะดูไหม คุณยังจะทำใจได้เหรอ คุณยังจะหาเรื่องกลับไปคุยกับมันอีกเหรอ คุณเห็นคนไทยเป็นยังไงวะ ผมฝากบอกเลยนะ ไม่ว่าจะกองทัพไหนก็แล้วแต่นะถ้าแม่งเปิดปากออกมาบอก เรามีความพร้อมที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กูบอกเลยมึงเป็นทหารขายชาติ มันทำกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าขนาดนี้ อย่าว่าแต่เอาเงินไปตัดเอาเงินไปเผาเลยนะไอ้แบงค์ปลอมมันกูรู้อยู่ แต่ก่อนเขมรก็มีแบงค์พันมีแบงค์ห้าร้อยมีแบงค์ร้อยตอนหลังก็เหลือแบงค์ยี่สิบแล้ว ขนาดแบงค์ยี่สิบเขาทหารไทยเราไปเปิดข้างหลังดูแม่งเขียนคำว่าก๊อปปี้ตัวเบลเลอร์เลย ผมอยากจะถามกองทัพเล่นๆนะว่าวันนี้คุณยังจะมีความคิดอย่างนี้อีกเหรอ คุณไม่แคร์สังคมคุณไม่แคร์คนไทยเลยเหรอ มันทำกับพระเจ้าแผ่นดินเราอย่างเนี้ย ผมว่าประชาชนต่างหากที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมว่าประชาชนนั่นแหละที่จงรักภักดีที่สุดแล้ว ถ้าคุณเป็นทหารคุณต้องบอกปฏิเสธไปเลยคุณต้องทำให้โลกรู้ไปเลยเอ้ยผมไม่คุย แล้วเดี๋ยวจะเลิกเดี๋ยวจะจี้ให้เรื่อง เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาอีกว่าตกลงจะเอายังไงเราจะได้ทำกำแพง คุณต้องพูดอย่างนี้ดิ จริงป่ะเขมรมันฟอกเงินนะ ถ้าคุณเปิดคุณเปิดเจรจาใหม่คุณ ปรับความสัมพันธ์ใหม่คุณก็ไปฟอกเงินกันอยู่ในนั้นต่อไงแล้วมันจะไปจบยังไงอ่ะ พี่น้องว่าจริงไม่จริงก็จริงกดหนึ่ง เป็นอันว่าเข้าใจกัน ถ้าจริงกดหนึ่ง จริงไหม ไม่ต้องมีเจรจาต้าอวยอะไรกับเขมรอีกแล้ววันนี้มันเหยียบย่ำหัวใจคนไทย กูไม่รู้ว่ากูก็ใครจะด่าว่ากูกูไม่รู้หาว่ากูข้างชาติไอ ชาตินิยมอะไรกันแล้วแต่มึงมึงจะเหยียบธงชาติมึงจะเหยียบอะไรก็เรื่องของมึง แต่มึงทำกับพระบรมฉายาลักษณ์ไม่ได้มึงไปด่าพระเทพไม่ได้พระเทพเป็น เป็นผู้มีพระคุณของประเทศมึงสร้างโรงเรียนประถมมัธยมและมหาวิทยาลัยให้ เอาคนของเราเนี่ยไป ไปฝึกสอนก่อนไปสอนครูพวกมันน่ะ มันยังต้องจ้างเราเลย แล้ววันนี้กองทัพมาบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์ต้องดูนิต้องดูนิสัยใจคอก่อนต้องดูพฤติการก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าดีก็คอยว่ากันไปถ้าไม่ดีก็ไม่คุยกัน ยังจะแบะยังจะแบะท่าทางขายมันเข้ามาอีก แม่งส้นตีนชิบหายเลย นะครับผมพูดตรงๆเลยส้นตีนชิบหายมึงไม่คบมันนะป่านนี้ประเทศไทยแม่งเจริญไปถึงไหนแล้ว จริงไหมมึงเอาคนไทยให้รอดก่อนไอ้คนที่อยู่ตามแนวชายแดนมึงต้องวางยุทธศาสตร์ใหม่แล้วไอ้สัตว์ ไม่ใช่ว่าต้องให้คนไทยมานั่งสอน มึงมีผู้ว่าไว้ทำควยอะไรอ่ะมึงมีจังหวัดไว้ทำส้นตีนอะไรมึงมีเทศบาลมึงมีอบตไว้ทำควยอะไร เย็ดแม่ตั้งขึ้นมาก็มาเป็นหัวคะแนนกันหมดไอ้หน้าเหี้ยแล้วถึงเวลาปุ๊บแม่งก็บอกว่าทำงานทำงานแล้วดูแลประชาชนดูแลพ่อมึงอะ ไอสัตว์ตั้งขึ้นมาซ้ำซ้อน จากกายแทนที่จะแย่งกันทำตอนนี้แม่งเกี่ยงงานกันทำแล้วไอสัตว์บอกโอเคข้ามถนนไปเป็นของอบตที่นี่เทศบาลไม่เกี่ยว อบจก็ทำงานซ้อนกับอะไรครับซ้อนกับจังหวัด จะมีไว้ทำควยอะไรอะไรกูถามได้เย็ดแม่ คงคงไว้คงเดิมคือกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ต้องมี ก็มีข่าวละสี่ปีอยากจะซื้อเสียงก็ให้แม่งซื้อไป จริงไหมแต่ไออบตมีไว้ทำส้นตีนอะไรกูถามเนี่ยไออบจมีไว้ทำควยอะไร มันก็มีจังหวัดอยู่แล้วมันก็มีเทศบาลอยู่แล้วมันมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว ใช่ไหมแล้วไอ้พวกเฮียนี่มึงคิดว่าไม่ไปซื้อดูเดี๋ยวเลือกตั้งผ่านมาโนโหวตกันเป็นแถวเลยบอกไม่ได้จ่ายตังค์กูไม่โหวตให้ แม่งชัดซะอย่างนี้เลย ชัดซะอย่างนี้เลย แล้วแต่ละอบตนี่ก็เหมือนกันนะไอ้เฮียงุบงิบงุบงิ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 บงับพวกกูอยู่ตามอบตเต็มไปหมดอะ ส่องสูงกันทำไงวะแม่ป่วยเขาไม่เบิกแม่ป่วยก็ไม่รังเขาก็รังเกียจอีกนะทำไมพ่อแม่งป่วยบ่อยว่าเย็ดแม่ต้องเบิกเงินกับกูเนี่ย เวลารับโอนข้าราชการถามก่อนพ่อแม่อายุเท่าไหร่แข็งแรงดีไหมเคยเข้าโรงพยาบาลล่าสุดเข้าโรงพยาบาลเมื่อไหร่โรคอะไร ไม่ได้ถามเหี้ยประสบการณ์ทำงานเลยเย็ดแม่ถามพ่อแม่งป่วยปะ <laughs> ไอสัตว์อบตต้องควักตังค์ หรือไม่จริงอ่ะ นี่ได้ข่าวว่างุบงิบงุบงิบแจกแจกงงแจกเงินโบนงโบนัสกันด้วยนะงุบงิบงุบงิบงุบงิบกันเงียบเงียบกันเนี่ยแล้วแจกกันก็หักกันอีก จริงไหมนี่แหละเขาเรียกนักการเมือง ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่บอกไม่ยอมจะยกเลิกที่บอกยกเลิกไปแล้วแต่ทวิภาคีไม่ได้ ตอนที่มึงไม่มีมันยังไม่ลบกันเลย พอมีแล้วลบกันเกือบจะทุกปีไอ้เหี้ย ล่าสุดไปปีห้าสี่กระโดดมาปีหกแปดนี่ข้ามปีมาหกเก้าก็ยิงกันอยู่ แล้วเวลาไปคุยคุยก็แพ้เขาหมด